หมายเลขสองครับบิ๊กเฮงสิบเก้าบาทมาออกแล้ว คราวนี้ยกสองแสงครับด้านใน จอห์นแฮร์รี่แรงขึ้นมาด้วยเจสวิตเบล อันนี้ยกสองแสงเจสวิตเบคเฮง จอห์นแฮร์รี่เป็นม้าที่สามครับ คราวนี้เบคเฮง ยกสองแสง จอห์นแฮร์รี่ เบคเฮง จอห์นแฮร์รี่แรงขึ้นมาเป็นม้าที่สองครับ เบคเฮงจอห์นแฮร์รี่ เบคเฮงจอห์นแฮร์รี่ เบคเฮง จอห์นแฮร์รี่แรงขึ้นมาด้วยทองคูณ เบคเฮงทองคูณจอห์นแฮร์รี่